สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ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 
โอ้นางกินหยังเนาะค่ะนี่
กินถั่ว
กินบักทั่ว
มากินถั่วเด้อพี่น้อง
โอ้แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่
นี่ ครับ นี่เทปอยู่
โอ้มาตามความฝัน
ยัง ยังว่าท่านได้ฉันเข่าเด้มือนี่
โอ้บ่
ครับ
ยังบ่ทันได้ฉัน
ครับ
ก็เลยกินบักทั่วไปก่อน
กินมาทั่วไปก่อน
โอ้ฝันดีบ่อาจารย์
โอ้ยฝันฝันเห็นควายเมื่อคืน
โอ้ฝันเห็นควาย
ครับ เห็นควาย
ฝันเห็นควาย
ฝันเห็นควาย ควายมีแต่ควายอ้วนๆดำๆเพราะว่าเจ้าที่เจ้าที่นาเจ้าที่อันนั้นบ่เจ้าที่หวยบ่ได้ขึ้นศาลเมื่อวานนี่
บ่ บ่
ครับ ให้อาจารย์หน่อยเฮ็ดพิธีเชิญขึ้นศาลเมื่อวาน
โอ้
ครับแล้วก็ฝัน
ฝันเห็นควาย
ครับฝันเห็นควาย ห้าหกตัวแหละเมื่อวานนี้ดู
ห้าหกตัว
อ้วน มีแต่ตัวอ้วน
กลับมากลับมาฟัง
มีแต่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อาจารย์ยาเพิ่นฝันนะครับผม
ครับมีตัวใหญ่ตัวอ้วน
อืมอ่าให้อาจารย์เล่าให้ฟังเลยนะคะกับความฝัน
ครับ ครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ ช่วงอาจารย์แมวทำพิธีนี่ อาจารย์แมวยังไม่ได้บอกหวยยังไม่ได้บอกอะไรนะผมมองเห็นก่อน
อืม
อืม
หกสาม เหมือนเอาปากกาเมจิกเขียนเลยในกระดานในพื้นนะ
อ๋อ อืม
ผมสีแดงเลย
สีอะไรคะ สีแดงๆเลย
โอ้อาจารย์ยาเห็นก่อนนะครับผม
ครับ
โอ้
เห็นก่อน
เพราะว่าอาจารย์ยานั่งข้างๆอาจารย์แมวนะครับเมื่อกี้ครับ
ว่าโอ้ทำไมเขียนให้ผมดูก่อนเร็วแต่ตา
อืม
บับทาเบิงอาจารย์แมวขีสิให้บัดนี้อุ้ยคือเขากันเลยว่ะ
อืม
อ๋อ
ขนลุกเลย
ผมลุกไปเห็นไหมผมงกหัว มอง
โอ้
อืม
หาเนี่ย มองดูเลขมันมันเลขอะไรข้างหลัง
อืม
ไปมามองเห็นสีแดงขึ้นเลยข้างหลังเลขสามบัดนี้ข้างแรกเห็นเลขหก แต่ข้างหลังไม่เห็นมัวมัวอยู่มันขับคายอยู่ไปมาขึ้นเลขสามชัดเจนเลยบัด
อ๋อ
อืมสองตัวบ่
สีแดงเลยสองตัว
หกสาม
หกสาม
อืม
ครั้งแรกไม่มีเลย ไม่มีหรอกเลขตรงนั้นผมมองแล้ว
ไม่มองเห็นตรงไหนเนาะอาจารย์
อืม
ในกระดาน
ในกระดาน
ครับ แต่ลงมามันหายแล้ว ผมจะลงมาหาย
โอ้จะลงมาแล้วหายไปแล้ว
จางไปเลย ครับจางไปแล้ว
จางไปแล้ว
หายเลย เป็นพื้นธรรมดาเลยรอบนี้
โอ้ โอ้
ครับ
แสดงว่าสีแดงๆนี่
ครับ
โผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยเนาะ
แดงๆเลยโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลย อาจารย์แมวเขียนมา อุ้ยทำไมถูกกันจัง คิดอยู่ในใจเลย
อ๋อ ตรงกันเลย
อืม
ตรงกันเลย
กับอาจารย์แมว ครับแต่ว่าเห็นก่อนอาจารย์แมวเนาะก่อนอาจารย์แมวจะพูด
ครับครับ สงสัยตาเขียนให้ผมดูก่อนแล้วมั้ง
อืม
อืม
ก่อนจะให้อาจารย์แมวนะ
ครับ
ครับ ว่าแปลกเนาะ
งวดนี้ตาต้องต้องให้ รางวัลที่หนึ่งแน่นอนเลยครับ
นั่นแหละยังว่า คอยดูยักอันนั้นคอยดู
อันนี้ต่องวดเนาะอาจารย์เนาะที่อาจารย์เห็นที่อาจารย์ฝันเนาะ
ฉลาก ครับเห็นตรงว่า
ครับ
หวยเพิ่งออกไปได้ไม่กี่วันเนาะ
ครับ ครับ
อืมวันนี้วันที่ สองสามวันที่สิบแปดสิบแปด
สิบแปด
มา
อืมหวยออก
ผมว่าจะจะงดแล้วผมว่าจะงดแล้วงวดนี้
สองวัน
แต่ไปมองเห็นบังเอิญมองเห็น
โอ้ว่าจะงด
อืม
หกสามครับ
ให้
จะงดให้ก่อนจะพักก่อน
ว่าจะพักก่อน
ครับ
พอดีมองเห็นเลยตัวแดงๆแล้วก็ฝันดีด้วยเนาะ
ครับมองเห็นเลย ครับ
เล่าความฝันใหม่ครับ อาจารย์ครับเล่า
ฝันเห็นควาย
ฝันเห็นควาย
ว่าควายห้าหกตัวเลย
อืม
มีแต่ตัวอ้วนๆดำปื๊ดเลย
อืม
มันก็หากินแถวนี้เลยนี่
อืม
อืมแถวศาลน่ะเนาะ
หากิน นู่นทางนู่น
บ่
ติดสระทางเนี้ย
อืม
หากิน ว่าว่าเจ้าที่ ห้วยเจ้าที่นะ ก็เชิญขึ้นศาลเมื่อวานแต่ก่อนขึ้นไม่มีร่างทรงมา
อืม
โยงขึ้น
อืม
เมื่อวานอาจารย์น้อยมาพอดี
บ่ ก็เลย
ให้ทำพิธีเลยแกก็ตามด้วยแหละแกไปตามด้วยแหละ
โอ้
อืม
แกประจำอาจารย์
ครับไปตามอาจารย์มาแล้วก็อันนั้นอาจารย์น้อยมาแกก็อาจารย์น้อยก็ถูกด้วยแหละถูกหวยด้วยวันนั้น
อืม
แกมาให้แล้วแกถูกด้วยแต่อาจารย์มันเยอะเกินร่างทรงเยอะเกินวันนี้
จ้ะ
อ๋อ
วันนี้ผมซื้อก็ซื้อไม่ได้เนาะมัน
ใช่
หลายหลายอาจารย์เกินเยอะ
<laughs>
ครับไม่ได้แปลกนั่นแหละมีเท่านี้เอง
อาจารย์ อ๋อ มีฝันแค่นี้เหรอ?
ไม่มีอะไรมากครับแค่นั้นเอง
อืม
ครับผม ตีเป็นเลขก็เป็นเลข
ครับ เราเป็นเลยเลย
แปด
อันนี้ครับ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยว
เท่านั้นแหละฝัน
เดี๋ยวพอพูดชัดๆดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ให้พี่น้องได้ฟังเลข
อะไร พูดแบบไหน
ตัวเลขที่เห็นก่อน
โอ้ที่เห็นก่อนอาจารย์แมวครับ
เอาชัดๆเลย ครับผม
ช่วงอาจารย์แมวทำพิธีเดี๋ยวก่อนจะให้เขียนเขียนเลขให้บอก
ครับ ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะผมมองเห็นก่อนแล้ว
ครับ ครับ
เห็นตรงตรงไหนคะ
ครับ
ตรงพื้นกระดานหรือว่าตรง
ตรงพื้นกระดานครับ
ตรงพื้นกระดาน
ที่นั่งอะนะคะ
ครับ ครับสีแดงเลยครั้งแรกเห็นเลขหกสีแดง
อืม
ตัวหนึ่งผมก็มองดูเอ๊ะทำไมถึงเขียนเมื่อกี้ทำไมไม่เห็นเลข
อืม
อืม
มันอยู่กระดานดำๆเฉย
อืม
มองเห็นละหกผมไปมามามันก็แทบขึ้นขึ้นมาแบบจางๆผสมดำๆแดงๆไปมา
อืม
อืม
มันขึ้นมาอีกค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นสีแดงเลยสีเลขสามข้างหลังเลย
เรียงกันเลยเปล่าคะ?
อืม
ครับติดกันเลยว่าเออ
ขนลุกเลยบ่ครับ
ทำไม ครับผมขึ้นลุกเลยทำไมถึงตาทำไมเขียนให้ผมก่อนทำไมไม่ให้อาจารย์แมวนั่นก่อน
อืม
อืม
ทำไมถึงให้ผมเห็นก่อนแบบนี้
คิดในใจ
อืม
ครับคิดในใจอยู่ผมก็มองดูไปมาอุ้ยทำไมมันให้ก่อนทำไมเห็นก่อนเนาะ
จ้ะ
อืม
วันนี้พอดีอาจารย์แมวบอกบอกเขียนออกมาโอ้โหมันเข้ากันเลยสี่หกสามเลยแต่ผมเห็นแต่สองตัวไม่เห็นสามตัว
อืม
อืม
ครับ
อาจารย์เห็นแต่ สอง ตัวอาจารย์ยาเห็น
ครับ
สอง ตัว
ครับ
อาจารย์แมวเขียนให้ สาม ตัว
ครับ
ค่ะ
หกสามพี่น้องครับ เป็น
สี่
แนวทางให้พี่น้องเสี่ยงโชค
สี่ของอาจารย์แมวสี่หกสาม
สองตัว
ผมเห็น
สองตัวสี่สี่เนาะของอาจารย์แมว
สองตัวก็สี่สี่ครับล่างสี่สี่
อืม
ครับอันนั่นแหละ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณอาจารย์ยาครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์หลาย
เฮงๆมันๆครับ
ๆ
ครับ
พี่น้องครับ
ค่ะฝันสั้น
ครับ
ๆ นะคะ
ครับ
ครับผมครับ
ฝันสั้น ๆ แล้วก็มองเห็นแดงจึ่งคึ่งนะคะ
ครับ
ให้พี่น้องเราเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะ
ในศาลเด้อนะคะท่าน
ครับเป็น
ครับผมขอให้
ผู้ชมเนาะ
แนวทางครับ
ทุกท่าน
แต่ว่าคันไปเบิ่งอีกก็บ่ บ่ บ่อยู่ดอกเนาะ แม่นบ่ค่ะ
บ่อยู่บ่อยู่
บ่อยู่ หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ทุกท่านเฮงๆมันๆนะครับผม
หาย
อาจารย์
อาจารย์
แต่ก่อน
บอกว่า
ยานะครับผมครับ
ที่ลง
อ๋อ หายก่อนจะลง
ครับผม
ครับ
โอ้
ครับตลกนะครับผมแต่พี่น้อง
ไปดูก็ไม่เห็น เพราะว่าตากับยายก็ให้เฉพาะคนแค่นั้นเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
พี่น้องที่เสี่ยงโชค ยาย
ครับ
อาจารย์ยา
ให้เฉพาะคนนะคะ ให้เฉพาะคนที่ อ่า เห็น อ่า ท่านใดมีบุญสัมพันธ์นะคะ มีบุญสัมพันธ์ก็จะเห็น หรือว่าตายาย ตาเซ ตาจัน ยายมี จะให้กับใครคนนั้นก็จะได้โชคได้ลาภ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะท่านผู้ชม แอดมินไม่เคยลบหลู่นะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องครับ
แอดมินไม่ลบหลู่นะคะท่านผู้ชมเนาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ค่ะนะคะที่ศาลนะคะที่ย้ายมาแล้วก็อ่ะทำศาลให้ตากับยายใหม่นะคะหลังจากที่ศาลโดนทุบเนาะค่ะเนาะ ก็อ่ะยังให้โชคนะคะกันต่อเนื่องเลยนะคะ หลายคนหลายท่านนะคะได้โชคได้ลาภจากตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะ แล้วก็อาจารย์นะคะก็ มองเห็นตรงพื้นกระดานนะคะท่านผู้ชมนะคะ
อาจารย์ยานะครับผมฝันเห็นควายนะครับผมกินหญ้าอยู่
พอดีมีควายนำเนาะควายหลายๆตัวนะคะนี่นี่
อยู่หนอง ครับผม
ควายดำๆนะคะพูดหลายตัวเนาะทางนั้นสามบ่
ครับผมควายมีทั้งหมด
ห้า
ห้าตัวนะครับผม
เจ็ดแปดเก้าเด้
ยังมาอีกบ่ครับ
เก้าตัว
มีเก้าตัวนะครับผม
เก้าตัวทั้งหมดนะคะดำๆนะคะ
เป็นว่าสงสัยว่าไปกินไปกินหญ้าอยู่สา
สะ
สาตรงนั้นครับผมสาตรงหลังศาลนี่นะครับ
แมนแมน
ตรงนี้ครับ
ค่ะ แถวแถวศาลนี่แหละ
ที่อาจารย์ยาฝันนะพี่น้องเด้อ
ควายมีเก้าตัวนะคะอยู่ฝั่งนี้สามตัวนะคะท่านผู้ชม นี่ แล้วก็มองเห็นตัวเลขนะคะตรงพื้นกระดานนะคะขณะจานแมวนะคะทำพิธีนะคะ พื้นกระดานที่เรานั่งตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ยานะครับก็ได้ฝันตัวเลขนะครับผม
อืมนะคะ
อาจารย์ยาเห็นเลข แดงจึงๆนั่นแหละครับพี่น้องครับ
ตายายให้นะคะให้โชคให้ลาภ นะคะให้เห็นก่อนอาจารย์เลยนะคะ ให้เห็นก่อนอาจารย์แมวเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่จากผู้โชคดีเด้อมาเซ่นไหว้นะคะ มาเซ่นไหว้ ได้โชคได้ลาภนะคะ ศาลตาเซนะคะหลักกิโลตาเซตาจันยายมี พอดีฝันเห็นควายก็มีควายจริงๆด้วยนะคะนี่ ตัวที่เหลือนะคะที่ยังไม่โดนทุบเนาะ ที่ยังไม่โดนทุบหรือว่าซื้อมาใหม่เนาะนะคะ นี่ควายนี่ แสดงว่าเขาทุบยังไม่หมดหรือว่าซื้อมาใหม่เนาะ
ควายเขามาใหม่ครับ
เอามาใหม่ใช่ไหม
เขามาถวายวันวันที่ศาล
อ๋อมาถวายใหม่ อ๋อ เพราะว่าควายตัวเก่านี่โดนทุบไปแล้วเนาะ
ครับผม
โดนทุบไปแล้วนะคะ อืมนะคะโดนทุบหมดไปเลยนะคะแล้วก็ซื้อมาใหม่ อันนี้ฝนตกนะคะฝนตกแล้วก็ ตากแดดตากฝนนะคะก็เลยเหมือนจะเก่าแล้วนะคะ ดินก็กระเด็นใส่นะคะ แนวทางเด้อนะคะสำหรับตัวเลขของจานยานะคะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ
อยากครับผม ก็สักพักก็โลดนะครับผมก็ได้นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ